ฉันโกรธมากนะ ฉันก็เคยต่อยกับผู้ชายเลยค่ะ ต่อยแม่งเลยค่ะสนามฟุตบอลพอเรื่องคำเรียกคำเดียวอะ
ถึงเขาจะ ก็เป็นสิทธิ์ของเขามันเป็นการวางตัวของเขาเขามีสิทธิ์ไม่ต้องไปจัด
เซลล์ผู้หญิงที่อาจจะแต่งตัวแรงๆหน่อย พอเขาเริ่มมีผลงานดีเนี่ยก็อาจจะถูกตัดสินว่าก็เพราะแบบนี้ไง
พี่ทิมพูดขึ้นมาเลยนะว่าเฮ้ยผมไม่ติดนะเว้ยคุณเป็นอะไรก็ได้นะเว้ยรูปลักษณ์ภายนอกอ่ะคุณจะเป็นอะไรก็ได้แต่ข้างในเท่านั้นเองว่าคุณรู้ไหมว่าคุณทำอะไรอยู่คุณเป็นอะไรอยู่
โลกมันเปลี่ยนไปนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ฟองฟอส Special ค่ะในเดือน Pride Month นี้นะคะ สิ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเรื่องการเท่าเทียมนะคะ แล้วก็เรื่องของความหลากหลายทางเพศค่ะ อย่างที่เราเคยได้ยินกัน LGBTQ พัดตอนนี้มันมีหลาย plus มันมีเยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงกันค่ะว่าความสำคัญแล้วก็สังคมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันมีบริบทไหนบ้างนะคะ รวมถึงสาระความรู้ค่ะจากประสบการณ์ของผู้เชี่ยวชาญนะคะใน AppliCAD ของเรานี่เองค่ะ การให้เกียรติความเป็นมนุษย์นะคะ แล้วก็สร้างพื้นที่ปลอดภัยสำหรับชาว AppliCAD ของเราค่ะ ชื่อแสนดีนะคะ ที่ไม่ได้แปลว่าคนดีนะ
สวัสดีครับ พี่เกิร์กนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อพอตนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่นานาค่ะ
สวัสดีค่ะกุ๊กไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ แบงค์ค่ะ
ก่อนหน้านั้นแบบเรามีเหตุผลอะไรที่แบบเลือกยังไม่เป็นตัวเองยังจะเก็บไว้ก่อนเมื่อเทียบกับตอนนี้แล้วแตกต่างกัน
ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยอ่ะพี่ก็มีความสับสนมาพอสมควรแหละ แบบโตมากูจะยังไงวะเนี่ยจำความรู้สึกได้ว่าตอนป.4 เราก็มีแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งนะชื่อนายโกศล และในระหว่างนั้นนะเธอฉันก็มีความสับสนว่า ฉันก็ชอบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสุปานี <laughs> เขียนแล้วก็ไปเหน็บไว้ใต้เก้าอี้อ่ะเราโตขึ้นเราเริ่มตัดความรู้สึกถูกตัดสินจากคนอื่นเนี่ยไปบ้างเราก็เป็นแบบเนี้ยไม่ใช่แบบพี่อยากจะเปิดหน้าอกเนี้ยแล้วพี่มาเปิดแบบในที่ทำงานมันก็ไม่ใช่ก็คือแต่งตัวหรือว่าวางตัวในแบบความเหมาะสมที่มันพึงมีแล้วกันค่ะ
เคยเจอคำพูดแย่ๆที่ เกี่ยวกับเพศสภาพไหมคะเป็นคำไหนบ้างแล้วมันส่งผลอะไรกับปัจจุบัน
ตั้งแต่มหาลัยแล้วนะคือด้วยความที่ตอนนั้นน่ะเราลองนึกภาพนะพี่เรียนรด.5 ปีใช่ไหมพี่ตัดผมรองทรงดำๆเถื่อนๆใส่กระโปรงพีชจ้ะอีนี่มึงเป็นอะไรของมึงวะกูก็ไม่รู้ว่ากูเป็นอะไรกูเหมือนกันคราวนี้มันก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆเราไม่ได้อยากจะมีความเป็นผู้ชายเราไม่ได้อยากจะมีความเป็นผู้หญิงซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเจอคำพูดอยู่มาตลอดนะทุกวันนี้ก็เจอนะตกลงจะเอายังไงตกลงจะชอบอะไรตกลงจะเป็นเพศไหนก็กูเป็นแบบนี้แค่นั้นพี่อยู่ที่นี่มา10 ปีถ้าจะไปดูแบบตั้งแต่แรกพี่ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็คือไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันพอหลังๆมาเนี่ยพอเราเริ่มตกผลึกในชีวิตมากขึ้นตัวเลือกต่างๆมันเลยถูกตัดออกไปว่าอันนี้เราไม่เอาอันนั้นเราไม่ใช่อันนี้เราไม่ชอบดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นตัวตนอยู่ทุกวันนี้ซึ่งจริงๆมันเปลี่ยนแปลงได้อีกนะอีก5 ปีพี่อาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าณตอนนี้ค่ะในที่ทำงานพี่ก็เป็นแบบนี้พี่มีความพึงพอใจ ในชีวิต ในการใช้ชีวิตด้วยนะคะทั้งที่ทำงานแล้วก็ส่วนตัวด้วยค่ะ
คนที่เป็น lgbtqia+ plus plus ไป
ค่ะ
คนอื่นๆก็จะมองว่ามีโอกาสนอกใจสูงกว่าผู้ชาย เพราะว่าชอบใครก็ได้ไม่ได้เจาะจงเพศจริงไหม
บ้าบอ มันจะเป็นไปได้ยังไงพูดถึงอะค่ะว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆฉันไม่ได้ชอบผู้ชายทุกคนฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงทุกคนฉันไม่ได้ชอบทอมกระเทยทุกคนในโลกใบนี้ใช่ไหมอย่างพอดเราชอบผู้หญิงทุกคนในโลกใบนี้ไหม เกลียดมากเลยนะที่แบบว่ากระเทยคนเขาจะไปแบบไปจัดเขาอะค่ะว่าเฮ้ยเนี่ยผู้ชายหล่อน้ำลายไหลคุณต้องนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วมันไม่ใช่กระเทยไม่ได้ชอบผู้ชายทุกคนเขาก็แบบต้องเป็นคนที่บางทีเป็นคนธรรมดาอย่างพอดก็ได้อะเขาแบบมีความ nice มีความดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบกันได้
กฎหมาย สมรสเท่าเทียมในความคิดของพี่เป็นยังไง
สมรสเท่าเทียมอะจริงๆแล้วที่แรกในโลกเลยนะคะก็คือประเทศเนเธอร์แลนด์เขาก็มีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะเขาเคารพความเป็นมนุษย์เนาะความฝันของผู้หญิงเนาะฉันอยากใส่ชุดแต่งงานจะแต่งกับใครก็ได้เพศไหนก็ได้ดังนั้นค่ะคำว่าสมรสเท่าเทียมก็คือความเท่าเทียมของมนุษย์
อยากให้พี่เกิดค่ะแชร์เรื่องราวของตัวเองเกี่ยวกับ Toxic Masculinity หรือภาวะความชายเป็นเหตุ
เล่าย้อนไปในอดีตเลยเนาะคือตอนที่พี่ยังอยู่ประถมครับด้วยวุฒิภาวะเราด้วยคือเราไม่ได้เป็นผู้ถูกกระทำนะแต่เราเป็นผู้ไปกระทำเขาเหตุผลก็คือง่ายนิดเดียวเลยคือเขาไม่เหมือนเราความหลากหลายนะตอนนั้นเนี่ยคือมันไม่ได้เยอะขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องของเพศสภาพขนาดนั้นเราก็เรียกเขาว่าตุ๊ดบ้างอะไรบ้าง
เหมือนผมมีเพื่อนเป็นผู้หญิงอ่ะเขามีแฟนพอเขาเลิกกับแฟนแล้วเราก็แบบพยายามปลอบเพื่อนเนาะแล้วก็เอ้ยทำไมถึงไม่คืนดีกันอะไรเงี้ยเพราะเขาคบกันมานานสุดท้ายก็ไปเจอว่าผู้ชายเขาทำร้ายผู้หญิงแล้วก็คือทำร้ายมาตลอดที่คบกันเราก็ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเรียกว่าหัวร้อนเหมือนกันแรงมาไม่ใช่อาจจะแรงกลับเสมอไปก็เลยเลือกที่จะให้เพื่อนออกห่างไปเลยดีแล้วไม่ต้องกลับไปคืนดีอะไร
เคยเจอเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับ Gender Bias หรืออคติทางเพศ
Gender Bias เนี่ยจะบอกว่าเยอะมากคือการที่ด่วนตัดสินเพียงเพราะเพศสภาพสมมุติว่าเป็นเซลล์ผู้หญิงที่อาจจะแต่งตัวแรงๆหน่อยใช่ไหมครับพอเขาเริ่มมีผลงานดีเนี่ยก็อาจจะถูกตัดสินว่าก็เพราะแบบนี้ไงจริงแล้วเขาเลือกใช้จุดแข็งของเขาต่างหากถ้าเกิดเราลองคิดย้อนกลับมาเนี่ยก็มีผู้หญิงที่ไม่ได้แต่งตัวเยอะแยะแต่ว่าก็สามารถสร้างผลงานที่ดีได้อย่างต่อเนื่องเช่นกัน
รู้จักคำว่าปิตาธิปไตยไหม
คำว่าปิตาธิปไตยเป็นการปกครองผู้ชายเป็นใหญ่จริงๆมันอาจจะถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่โบราณกาลเรียกเพศหญิงว่าเพศแม่ผู้ชายต้องไปสู้รบตบมือที่มองว่าปัจจุบันเนี่ยมันเอาแล้วอ่ะมันคือเรื่องของความเท่าเทียมมองคุณค่าของคนเนี่ยที่ผลงานมากกว่า
แล้วถ้าสังคมไทยกลายเป็นสังคมมาตาธิปไตยแทนล่ะคะจะเป็นยังไง
สังคมมาตาธิปไตยก็คือผู้หญิงเป็นใหญ่เนาะเราเห็นผลงานของผู้หญิงที่เป็นผู้นำหลายๆประเทศแล้วก็มีผลงานที่ดีกว่าผู้ชายหลายๆคนด้วยซ้ำผู้หญิงก็มีจุดแข็งของตัวเองผู้ชายก็มีจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองเช่นกันเพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราเลือกระบอบที่มันสมดุลไม่ต้องไปตัดสินหรอกครับว่าใครควรจะมี อำนาจ เหนือใครนะครับแต่ว่าขอให้อยู่กันอย่างลงตัวสมดุลแล้วก็สร้างผลงานจากจุดแข็งของตัวเองแบบนี้น่าจะ ราบรื่นมากกว่าครับ
พูดถึงอาชีพวิศวกรค่ะหรือ support ของเรานี่แหละภาพจำเราจะนึกถึงเพศอะไรเป็นอันดับแรก AppliCAD เราล่ะเป็นยังไงคะ
ทุกวันนี้ผู้หญิงที่เป็น support หรือว่าเป็นวิศวกรเราก็เห็นเยอะขึ้นแล้วเทคโนโลยีมันเข้ามาเราใช้สมองในการทำงานไม่ได้ใช้แค่ตัวร่างกายดังนั้นนะผมมองว่า support เราที่มีผู้หญิงก็อย่างพี่ยุ้ยเป็นผู้หญิงในทีม support ซึ่งเขาก็ทำกระบวนการทั้งหมดเหมือนกันนะเช่นตอบปัญหาลูกค้าช่วยงาน training พี่ยุ้ยก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีของวิศวกรหลายๆท่านด้วยซึ่งวิศวกรหลายๆท่านเขาก็เป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงดังนั้นผมมองว่าใน AppliCAD เราอะเรื่องของเพศอะแทบจะแบบไม่ได้เป็นตัวกรอบกำหนดว่าต้องเหมาะกับอะไร
ถ้าพูดถึงภาพจำเนี่ยเราอาจจะนึกถึงผู้ชายก่อนจริงๆ AppliCAD เราค่อนข้างเปิดกว้างนะครับแล้วเราก็มีความหลากหลายในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วเราเป็น Tech Company เนาะอย่างฮาร์ดแวร์เองเนี่ยอย่าง 3D Scanner นะครับหรือว่าซอฟต์แวร์ CAD/CAM หรือเครื่อง CNC ที่ต้องไปหน้างานไปช่วยงานลูกค้าทั้งเหนื่อยและร้อนเนี่ยก็สามารถมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องได้คือคุณเป็นใครก็ได้จริงๆแล้วแต่ขอให้เราอยู่ร่วมกันในแบบที่ทุกคนเป็นและสามารถสนับสนุนความเป็น AppliCAD ให้เติบโตอันนี้มากกว่า ที่พี่มองว่าคำว่าวิศวกรหรือศักยภาพของคนเนี่ยมันน่าจะมาสร้างจุดร่วมเหล่านี้กันได้
ต้องบอกก่อนว่าพี่แบบโตมากับปู่ย่าตายาย ก็จะแบบมีความเคร่งเรื่องของการใช้ชีวิตการทำตัวการแบบเฮ้ยอย่าโป๊นะอย่าต้องรักนวลสงวนตัวอะไรอย่างเงี้ย
คิดอย่างไรกับการที่ผู้หญิงแต่งตัวโป๊และโดนสังคมตัดสินว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดคดีล่วงละเมิดทางเพศ
ไม่จริงอ่ะชุดนักศึกษายังโดนเลยค่ะพี่หมายถึงว่าชุดนักเรียนเรียบร้อยเป็นในช่วงจังหวะที่คุณเจอพวกที่แบบไม่ดีจริงๆแล้วมาในจังหวะนั้นพอดีอ่ะนึกออกไหม
ใช่ค่ะไม่เกี่ยวเรื่องนี้
นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไรค่ะก็จะเรียกว่าเซ็กซี่ก็ระดับหนึ่งก็ระวังตัวระดับหนึ่งแหละผู้หญิงแต่งตัวโป๊แล้วโดนล่วงละเมิดอันเนี้ยไม่จริงอ่ะสำหรับพี่นะในความคิดเห็นของส่วนตัว
เหมือนกันค่ะคิดว่าไม่เกี่ยวคนที่แบบเขาจ้องอยู่เขาไม่ได้แบบมาดูหรอกว่าแบบโป๊แล้วเกิดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเรียบร้อยไปก็ ไม่ต่างกัน
เคยโดนแบบ sexual harassment
พี่จะมีจำได้คือแบบสมัยเด็กๆเลยอะแบบเด็กมากจะไป ร้านขายเครื่องเขียนแล้วก็จะมีแบบตาแป๊ะแก่ๆอะไรเงี้ยที่เหมือนจะรักเด็กแต่ว่าความรู้สึกตอนนั้นคือเราไม่รู้เราเด็กมากเอาอะไรหนูนู่นนี่นั่นจับลวนลามอะไรแบบเนี้ย
อ๋อก็คือแบบนี้ใช่ไหม
มันจะเป็นแบบเนี้ย
เอาแบบนี้หนูก็เคยอยู่นะแต่หนูโตแล้วหนูก็ไม่รู้นะอย่างสมมติหนูไปตีแบดเนี้ยจะมีตีคู่ผสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ตีคู่กับผู้ชายนะแล้วน่าจะเป็นลุงนี่แหละหนูก็ไม่รู้ตัวนะเขาก็แบบไปเลยหนูเขาก็เอาไม้แบดตีตูดหนูอะหนูก็ไม่รู้ตัวว่าแบบอ๋ออันนี้คือใช่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเขา เราโตมาเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่ควรมาจับเราแบบนี้มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้
คิดยังไงกับคำว่าผู้หญิงเรียบร้อยเท่ากับแต่
และเงียบ
เรื่องของเขาค่ะ เรื่องของเขาค่ะ
เออ
สิทธิ์ของเขาเรากำลังพูดถึงสิทธิในแบบที่เราแบบให้กันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ไม่ดีนะคะไอ้แรดเงียบอะไรแบบเนี้ยมันแค่เป็นลักษณะทางแบบนิสัยเฉยๆอะไรเงี้ย
แล้วคำว่าแรดนี่คือในคำจำกัดความของทั้งสองคนนี่คือยังไง
หนูว่าสนุกสนานแบบเฮลฮาวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างเงี้ย
แรดในความหมายของพี่คือไม่ได้ลบนะเป็นคนที่
ใช่
friendly เป็นความมั่นใจฉัน
สนุก
entertain แล้วก็มีความมั่นใจอ่ะดังนั้นก็เลยมองว่าถ้าใครมาด่าฉันแรด
โอเค
yes sir
โอเค
โอเคฉันมองเป็น positive เพราะฉันมอง
กูไม่เงียบด้วยกูแบบ
ใช่ค่ะแล้วดิฉันก็ไม่ใช่แรดเงียบค่ะจริงๆไอ้สิทธิที่บอกว่าผู้หญิงเรียบร้อยแล้วแรดเงียบคุณไม่ควรจะไปจัดเขาจริงๆเขาอาจจะเรียบร้อยจริงๆก็ได้ถูกไหมเขาปลูกฝังมาแบบนั้นจริงๆแต่ถึงเขาจะแรดเงียบก็เป็นสิทธิ์ของเขามันเป็นการวางตัวของเขาเขามีสิทธิ์ไม่ต้องไปจัด
เออ ตะโกน ใช่ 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 เขาอาจจะอยากสนุกแต่ว่าไม่อยากตะโกนไง
อีเราสนุกตะโกนค่ะแรดไม่เงียบค่ะแรดตะโกน
นึกออกไหม อยากจะ enjoy กับคนที่แบบเขาเป็นคนที่แบบตะโกนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราก็ไม่ได้อยากตะโกนอะไรทำตัวไม่ถูกเพราะฉะนั้นอย่าไปว่าเขาแบบนั้น
ทำตัวไม่ถูก
ที่จริงแล้วในที่ทำงานเราก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยประมาณนึงแบบ
ค่ะ
ในการที่จะเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่นะพี่คิดว่า
บริษัทเรานะค่อนข้างที่จะแบบดีเลยค่ะสำหรับเรื่องของเรื่องนี้เนาะ HR เขาก็กองคนมาระดับนึงแล้วจะสังเกตได้เลยว่าแอปเราอ่ะจะไม่ค่อยมีคนประเภทที่แบบแต่งตัวอะไร
เขา
เอา
จะคัดแบบ energy เคมีตรงกัน่เข้ามาซะส่วนใหญ่นะไม่ได้มีใครมาจัดว่าเป็นแบบไหน
ใช ใช่ค่ะ ว่า วันนี้ทำไมแต่งตัวอย่างนี้ไม่นะทุกแอปของเราจะแบบวันนี้สวยจังเลยไปไหน
เออเออเออเจอแบบนี้เหมือนกัน
วันนี้แต่งหน้าสวยมากเลยชุดสวยมากเลยแล้วเราเองก็เป็นคนแบบนั้นที่แบบไปไหนเนี่ยพี่วันนี้สวยจังเลยเช้ามาก็คือแบบได้แบบว่ากำลังใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบเป็น safe zone ระดับนึงเลยอ่ะ
ส่งพลังบวกให้กันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันไม่มีมากัดกั้นความ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวเองของเราอะมันสามารถปลดปล่อยความเป็นตัวเองนี่ก็ค่อยๆเป็นตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนของพี่แสนดีที่มันจะมีวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่พี่แสนดีผมยาวอะถูกไหม
ใช่ ใช่หนูทัน
คือจะค่อยๆเป็นตัวเองมากขึ้นเหมือนที่แสนบอกมันเป็นเรื่องของเวลา
ใช่ พอเรารู้แล้วว่าสังคมของแอปของเราอ่ะไม่ได้มีคนที่เขาแบบคิดลบจะบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะแบบว่าให้เป็นตัวเองได้เต็มที่เลยเพราะว่าทุกคนอ่ะมีแต่ส่งกำลังบวกทั้งนั้นเลยทุกคนเลยเต็มที่ไปเลย
ใช่ใช่
ตอนนั้นยังจำความไม่ได้หรอก แม่จับแต่งหญิงพอโตมาหน่อยประถมอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวก็ได้มีการส่งสนับสนุนให้ไปเรียนทั้งเรียนเต้นเรียนรำเรียนดนตรีแล้วแต่เราชอบอะไรแล้วตอนเด็กๆก็จะเล่นสิ่งของที่เป็นทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงแล้วพอแบบอยู่มหาลัยคุณพ่อก็แบบมีส่งค่าเครื่องสำอางให้ใช้บ้างนู่นนี่นั่นก็รับการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นอย่างดีค่ะครอบครัวคือโอเพนมาก
แล้วถ้าคนที่ไม่ได้เติบโตมาแบบพี่แบงค์ล่ะแต่ต้องใช้ชีวิตให้เป็นไปตามที่สังคมและครอบครัวคาดหวัง
ๆ ค่ะ
ออกอะไรกับพวกเขา
มันก็ขอแบ่งเป็น2 part part แรกเนี่ยคือครอบครัวก่อนเพราะครอบครัวเป็นกลุ่มเล็กๆบางคนเนี่ยคือเขาต้องการที่จะ express ความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยออกมาแต่บางทีเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนอย่างเช่นครอบครัวมี5คนอย่างเงี้ยเริ่มจากใครสักคนที่เขาเกิด question mark กับเราก่อนอะเป็นพี่หรือน้องใครสักคนหนึ่งก่อนก็ได้เริ่มจากจุดๆนั้นก่อนอย่าไปแบบกลางโต๊ะอาหารบอกพ่อครับผมเป็นเกย์มีสิทธิ์แบบมีปัญหาได้อันนี้คือในส่วนของตัวครอบครัวก็คือเริ่มจากเล็กๆก่อนถ้าเป็นในส่วนของตัวสังคมเนี่ยมันต้องเริ่มจากการ educate เพื่อให้สังคมเนี่ยเกิดการรับรู้และพอสังคมเขารับรู้แล้วเนี่ยมันก็กระจายไปวงกว้างและเกิดการยอมรับ
บางคนอาจจะไม่ได้ออกสาวแต่แบบโดนคนรอบข้างเรียกว่าคุณแม่ลูกสาวอย่างเงี้ยนี่ว่าไง
โอ้ฉันโดนบ่อยนะสมัยแบบ20ปีที่แล้วอะฉันโดนเพื่อนชายเรียกแบบอีตุ๊ดมันมีไม่กี่คำที่เรียกพวกเหล่านี้ฉันโกรธมากนะเพราะเหมือนตัวฉันเองฉันก็ไม่ได้แบบตัวแบงค์เองแบงค์ไม่ได้เปิดรับอะไรขนาดนั้นแล้วตอนนั้นนะการรับรู้และการเรียนรู้ทางออนไลน์มันไม่มีมันก็เหมือนตอกย้ำแผลของเราอะเพราะบางทีเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราคืออะไรยังไงแต่เรารู้ว่าเราเป็นแบบเนี้ยฉันก็เคยต่อยกับผู้ชายเลยค่ะต่อยแม่งเลยค่ะสนามฟุตบอลพอเรื่องคำเรียกคำเดียวอะบางทีอะ การรับรู้หรือการเปิดกว้างของคนคนนี้มันยังไม่ได้แบบโอเพน 100% แล้วคุณเอานั้นไปยัดเยียดให้เขาบ่อยๆอะ บางทีมันก็มากเกินไปจนทำให้เขาระเบิดออกมาได้ดังนั้นน่ะฝ่ายที่จะไปเรียกเขาหรือไปยัดเยียดอะไรให้เขาเนี่ยก็ควรดูนิดนึงอะค่ะคือให้เกียรติซึ่งกันและกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
รวมถึงเรื่องการคาดหวังจากคนรอบข้างคือเราต้องมีความอารมณ์ขันตลอดเวลาต้องเป็นผู้สร้างสีสันเสมอด้วย
ฉันไม่ใช่คนบ้าเนาะขึ้นอยู่กับความสนิทสนมจะหลั่นล้าสุดๆเป็นตัวเองสุดๆกับคนที่เราใกล้ชิดสุดๆเหมือนเพื่อนที่เราสนิทสุดๆอย่างเงี้ยแต่พอแบบเพื่อนที่แบบมันห่างออกมานิดนึงเราก็จะมีการรักษาระยะห่างไม่ใช่แบบว่าจะมาคาดหวังให้เราอยู่กับเราเราต้องแบบสร้างสีสันตลอดเวลาทำงานแบบ professional ใช่ไหมคะก็จะเป็นอีกแบบนึงเรารู้จักในส่วนของคำว่ากาลเทศะเราก็ปรับโหมดได้ทุกอย่างแหละค่ะ
หลายคนยังไม่เข้าใจค่ะเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือพรบคู่ชีวิตค่ะว่าทำไมผู้คนมากมายถึงออกมาเรียกร้องให้มีสิ่งนี้ขึ้นมาค่ะอธิบาย
เราอยากสนับสนุนให้มันมีในส่วนของพรบสมรสเท่าเทียม เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยไม่มีการผลักดันในส่วนของพรบคู่ชีวิตถ้าไปอ่านในเนื้อหาของกฎหมายเนี่ยมันจะมีคำหนึ่งก็คือระหว่างชายกับหญิงแต่เราอยากจะเปลี่ยนไอ้คำคำนั้นน่ะให้มันเป็นคำว่าระหว่างบุคคลทั้งสองฝ่ายซึ่งพอเป็นบุคคลทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันไม่ได้กำหนดว่าต้องเป็นใครแล้วมันคือใครก็ได้ที่รักกันน่ะเขาก็อยากอยู่ด้วยกันอยากใช้ชีวิตด้วยกันอยากได้รับสิทธิและประโยชน์และศักดิ์ศรีเนี่ยเท่าเทียมกันกับการที่ผู้หญิงและผู้ชายได้รับ
แน่นอนค่ะว่าเราอยู่ในสังคมที่ ผู้คนมีความคิดเห็นแตกต่างกันมากมาย และมีกลุ่มคนที่เรียกว่า homophobe อยากบอกอะไรกับพวกเขา
เราอยากจะขอร้องมากกว่าให้เขาเนี่ยช่วยเปิดใจว่าณปัจจุบันเนี้ยเป็นพวก LGBT หรือเป็นกลุ่มที่รักร่วมเพศอ่ะมันก็ไม่ใช่สร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับสังคมแล้ว อยากให้เขาลองเปิดใจดูอะค่ะ เหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยที่การที่แบบว่ามีชายกับหญิง ชายต้องนำมาก่อน หญิงต้องเป็นผู้ตาม พอเวลาผ่านไปตอนนี้ชายกับหญิงเข้ามาเท่ากันละ เรารู้แหละว่ามันต้องใช้เวลา แต่อยากขอร้องให้เขาเปิดใจค่ะ
เรากำลังพูดถึงเรื่องความเท่าเทียม ความเสมอภาคถูกไหมสมมุติว่าผมมีเคสยกของเอกสารบัญชีอย่างเงี้ยหนักประมาณกล่องละ20กว่ากิโล แล้วมีทีมผู้หญิงที่อยู่กับบัญชีเยอะแยะเลย ถ้าเราตอบด้วยประเด็นเนี้ยว่าเท่าเทียมอ่ะผมว่าคุณลืมอย่างหนึ่งไปครับ คือน้ำใจของเพื่อนมนุษย์ ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับร่างกายอ่ะเขาคือมนุษย์คนหนึ่งและเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเราควรจะช่วยเขาอยู่แล้ว เรื่องนี้มันก็เป็นขีดจำกัดเรื่องของสรีระร่างกาย แต่เช่นเดียวกันผมก็เป็นมนุษย์ที่อ้วนเนาะ จะให้ผมแบบว่าไปก้มๆเงยๆในที่แคบๆนี่ผมก็อาจจะทำไม่ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งผมแบบอุ๊ยน้องครับ น้องคะ ช่วยพี่นิดนึงได้ไหมหยิบตัวนี้ให้หน่อย ซึ่งนี่ก็จะเห็นความแตกต่างเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่ได้มองว่าแบบพยายามใช้เขาเพราะเขาเป็นผู้หญิง แต่ว่าเรา base on ตรงคำว่าเรามีน้ำใจกับเพื่อนมนุษย์ และเรารู้ว่าเขาอะช่วยเหลืออะไรเราได้ และเราช่วยเหลืออะไรเขาได้
ปัจจุบันทั่วโลกได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความเท่าเทียมกันทางเพศ ความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่เริ่มเปิดใจและเปิดรับความหลากหลายทางเพศของกลุ่ม LGBTQ+ รวมถึงชายและหญิง เรา AppliCAD ในฐานะที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีที่พร้อมรับซอฟต์แวร์และอินโนเวชันต่างๆ จากทั่วโลก นั่นเป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าเราพร้อมที่จะเปิดรับอะไรใหม่ๆ จากนี้ต่อไปที่นี่จะต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกเพศและทุกคนขอบคุณค่ะ